ยินดีต้อนรับสู่เมืองคนงาม บ้านโป่ง เชิญมาสัมผัสเสน่ห์เมืองแห่งสตรีทอาร์ต อาหารเลิศรส พร้อมเช็คอิน 5 แลนด์มาร์ค แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่ง บ้านโป่ง Municipality we are proud to present บ้านโป่ง the town of beautiful hearts, amazing street art and delicious local food, and don't forget to visit the top 5 cultural tourist attractions of บ้านโป่ง 5 แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งที่ท่านไม่ควรพลาด อันดับแรก วัดดอนตูม วัดโบราณเก่าแก่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ก่อตั้งเมื่อประมาณ 227 ปีที่แล้ว เป็นศูนย์กลางของชาวพุทธในตำบลบ้านโป่งมาช้านาน สถานที่ตั้งของวัดอยู่ที่ตำบลบ้านโป่ง ตรงข้ามกับสำนักงานเทศบาลเมืองบ้านโป่ง เดิมทีที่ตั้งของวัดเป็นที่ดอน เป็นป่าดงพงไพร มีแหล่งน้ำล้อมรอบถึง 3 แห่ง ทำให้บริเวณนั้นเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิด รวมถึงเป็นแหล่งล่าสัตว์ของเหล่านายพราน โดยสมัยนั้นอาวุธที่นิยมใช้ล่าสัตว์คือปืนแก๊ป ซึ่งเมื่อยิงจะเกิดเสียงดังตูมตูม ชาวบ้านจึงเรียกป่าดอนนั้นว่า ดอนตูม จึงเป็นที่มาของชื่อวัดดอนตูมจนถึงปัจจุบัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่รู้จักและเลื่อมใสกันมาช้านานของวัดดอนตูม ได้แก่ พระพุทธฉายจำลอง จะมีการจัดงานปิดทองพระพุทธฉายประจำปี ซึ่งตรงกับวันเพ็ญกลางเดือน 3 หรือ 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา และถือเป็นงานบุญยิ่งใหญ่ของวัดดอนตูม พระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปองค์เล็ก หล่อด้วยทองผสมผสานสำริด ปางสมาธิ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ถวายเพื่อประดิษฐานณวัดดอนตูม งานประเพณีสงกรานต์จะมีการจัดงานในช่วงวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนของทุกปี โดยความร่วมมือระหว่างวัดดอนตูม และเทศบาลเมืองบ้านโป่ง เพื่ออนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีพื้นฐาน และจัดขบวนอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์จากวัดดอนตูมไปรอบตลาดบ้านโป่ง เพื่อให้ประชาชนสรงน้ำ และจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัว การละเล่นพื้นบ้าน
เป็นผู้วางหนทางปวงชน ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเปรอะปรนทั้งยังดนเธอให้กับฉัน
แลนด์มาร์คแหล่งที่ 2 วัดบ้านโป่ง อีกหนึ่งวัดเก่าแก่ที่สำคัญของบ้านโป่ง อายุเกือบ 200 ปี ตั้งอยู่บริเวณริมทางรถไฟ ห่างจากสถานีรถไฟบ้านโป่งประมาณ 1 กิโลเมตร วัดบ้านโป่ง คำว่าโป่งมาจากคำว่าดินโป่ง ซึ่งเป็นดินรสเค็ม เป็นอาหารของสัตว์นานาชนิด เดิมบริเวณนั้นมีหมู่บ้าน จึงถูกเรียกชื่อตามลักษณะของดินว่าบ้านโป่ง เมื่อมีวัดเกิดขึ้น จึงเรียกชื่อวัดตามหมู่บ้าน และนั่นเป็นที่มาของชื่อวัดบ้านโป่ง ภายในวัดมีเจดีย์5ยอด เป็นศิลปะมอญ เจดีย์มีลักษณะคล้ายกับเจดีย์ชเวดากองของเมืองย่างกุ้ง โดยองค์เจดีย์นี้เป็นปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ของวัดบ้านโป่ง และอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัด คือศาลเจ้าพ่อพระการ เป็นเทวสถานเก่าแก่สมัยขอมโบราณ สร้างด้วยศิลาแลง ซ้อนกันเป็นฐานสูง จึงเป็นที่มาที่เรียกกันว่าศาลสูง เจ้าพ่อพระการทรงอานุภาพ ศัตรูยำเกรงไม่กล้าทำอันตราย บูชาดีๆจะได้สมความปรารถนา ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของคนราชบุรีมาเนิ่นนาน เที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ 5 พี่น้อง ได้แก่ หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อวัดบางพลีใหญ่ และหลวงพ่อวัดเขาตะเครา ตรุษจีนของทุกปีรวม 5 คืน 5 วัน แลนด์มาร์คแหล่งที่ 3 โรงเจบ้วนหกตัว ก่อตั้งโดยคนจีนที่มาตั้งรกรากทำมาค้าขายในตลาดบ้านโป่ง เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่โรงเจมีพระพุทธเจ้า องค์กิ๋วฮวงฮุกโจ้ หรือเทพเจ้า9พระองค์ โดยมีองค์เทพเจ้ากวนอู องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม และองค์เทพเจ้าอื่นๆอีกหลายพระองค์ งานพิธีหลักของโรงเจบ้วนหกตัว เช่น พิธีไหว้ผลไม้ทุกวันที่ 1 และ 15 ของเดือน ซึ่งเป็นวันพระจีน พิธีไหว้ตามเทศกาลสำคัญของจีน เช่น วันตรุษจีน วันศาสตร์จีน และงานที่สำคัญที่สุดของทุกปี คือเทศกาลถือศีลกินเจ โดยมีการจัดงานถึง 10 วัน นอกจากนี้อีกประเพณีหนึ่งที่ยิ่งใหญ่สืบทอดกันมานานกว่า 60 ปี คือพิธีอัญเชิญองค์เจ้าแม่เบิกไพรองค์จริง จากศาลเจ้าแม่เบิกไพร มาประดิษฐานที่โรงเจบ้วนหกตัว โดยงานต้นปีคือหลังตรุษจีน1เดือน และงานปลายปีคือก่อนตรุษจีนประมาณ1เดือน ซึ่งที่มาของประเพณีนี้เกิดจากในสมัยก่อน ถนนที่เดินทางสัญจร ระหว่างฝั่งแม่น้ำไม่สะดวก จึงเกิดประเพณีดังกล่าว เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้อาวุโสในสมัยนั้น ได้มีโอกาสเคารพสักการะองค์เจ้าแม่เบิกไพรองค์จริง และในช่วง 3 วันนั้น จะมีการแสดงอุปรากรจีน การแสดงงิ้ว 3 คืนที่โรงเจบ้วนหกตัว แลนด์มาร์คแหล่งที่ 4 ศาลเจ้าพ่อกวนอู เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ เปรียบดั่งเง็กเซียนฮ่องเต้ ที่จะช่วยให้ผู้มาอธิษฐานขอพรสำเร็จสมหวัง หากทำดีประพฤติดี ตั้งอยู่ที่ถนนเนียนทองคำ ตลาดบ้านโป่ง เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของบ้านโป่ง ชื่อกวนอู โด่งดังมาจากนวนิยายอิงประวัติศาสตร์สามก๊กของชาวจีน โดยเทพเจ้ากวนอู ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งคุณธรรม การรู้คุณและตอบแทนคุณ ความซื่อสัตย์และความกล้าหาญ เป็นที่น่าสังเกตว่าชาวจีนจุดธูปเทียนบูชาเทพเจ้ากวนอู ไม่ใช่เพราะการที่ท่านได้กลายเป็นเทวดาที่มีอำนาจบันดาลโชคลาภวาสนา แต่เพราะเป็นเทพเจ้าที่เป็นสัญลักษณ์ของบุคคล ที่มีคุณธรรมความซื่อสัตย์และความกล้าหาญ เป็นการระลึกถึงความดีที่ท่านได้สร้างไว้ในตำนานประวัติศาสตร์ แลนด์มาร์คแหล่งที่ 5 ศาลเจ้าแม่บ้านโป่ง หรือที่ชาวบ้านโป่งเรียกกันว่าศาลอาม่า ตั้งอยู่ถนนริมน้ำตลาดบ้านโป่ง โดยประวัติศาสตร์ตามที่เล่าสืบกันมาเมื่อประมาณ 100 กว่าปีที่แล้ว ได้มีชาวจีนอัญเชิญองค์มาโจ้จากประเทศจีน เดินทางโดยเรือมาถึงแม่น้ำแม่กลอง ปากคลองหลวงสิทธิ์อำเภอบ้านโป่ง และได้ปักฐานอาศัยอยู่แถวท่าเรือ อัญเชิญองค์มาโจ้ไว้บูชาที่บ้านของตนต่อมาชาวจีนผู้นี้แก่ชรามากขึ้น จึงได้สร้างศาลไม้เล็กๆขึ้นหนึ่งหลัง แล้วอัญเชิญองค์มาโจ้มาไว้ที่ศาลหลังนั้น เพื่อให้คนทั่วไปได้กราบไหว้บูชา เมื่อเดือนกันยายนพุทธศักราช 2497 เพลิงไหม้บ้านตลาดบ้านโป่งครั้งใหญ่ ร้านค้าบ้านเรือนเสียหายจนหมดทั้งตลาด เว้นไว้แต่ศาลมาโจ้เท่านั้นที่ไม่ได้รับความเสียหาย ทำให้ชาวตลาดบ้านโป่งและใกล้เคียงมีความศรัทธาในองค์มาโจ้มากขึ้นและในปีพุทธศักราช 2532 คณะกรรมการโรงเจบ้วนหกตัว ได้ขออนุญาตองค์มาโจ้ สร้างศาลมาโจ้หลังใหม่ และรูปจำลององค์มาโจ้รูปไม้สักแกะสลักปิดทองคำขนาดใหญ่ขึ้นอีกหนึ่งองค์ และทำพิธีเปิดศาลหลังใหม่อย่างเป็นทางการ เมื่อปีพุทธศักราช 2535 และขออนุญาตองค์มาโจ้ใช้ชื่อเป็นภาษาไทยว่าศาลเจ้าแม่บ้านโป่ง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวมนต์เสน่ห์ของแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งที่ท่านไม่ควรพลาด มาเที่ยวบ้านโป่งกันนะคะ And those are the stories about the charming and amazing cultural tourist attractions in Ban Pong that you shouldn't bypass. The municipality of Ban Pong is waiting to welcome all of you.